สวัสดีค่ะ จากบริษัทสตีลเมทัลนะคะ วันนี้จะมานำเสนอ เอ่อ เป็นตัวตะแกรงเจาะรูสี่เหลี่ยมนะคะ อันนี้จะเป็นรูใหม่ที่เรา เอ่อ เพิ่งได้แม่พิมพ์มานะคะ เป็นขนาด เอ่อ เป็นเจาะรูสี่เหลี่ยมขนาดรูห้าคูณห้ามิลนะคะ นี่ค่ะ ขนาดรูห้าคูณห้ามิลค่ะ ปกติไซส์ที่เรามีนะคะ จะมีเป็นขนาดรู เอ่อ สิบคูณสิบมิลนะคะ จะเป็นไซส์นี้ค่ะ จะเป็นไซส์นี้เลยนะคะ สิบคูณสิบมิล นี่ค่ะ อันนี้นะคะเป็นขนาดรูห้าคูณห้ามิลค่ะ อันนี้เป็นงานผลิตของลูกค้านะคะ ลูกค้าสั่งผลิตมาค่ะ จะมีความหนาที่หนึ่งมิลและความหนาที่ หนึ่งจุดสอง มิลค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ เอ่อ แอดไลน์สตีลเมทัลหรือ เอ่อ โทรมาสอบถามนะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสาม ค่ะ สองศูนย์เจ็ด แปดสามศูนย์ศูนย์ ถึง ศูนย์ห้า นะคะ แล้วก็จะมีลายเจาะรูมาใหม่นะคะ เจาะรูสวยงามค่ะ แบบนี้นะคะ เอ่อ สเปคจะมีชื่อรุ่นให้นะคะ ตามชิ้นตัวอย่างแล้วก็ เอ่อ ขนาดแผ่นเนี่ย จะมีความหนาที่ หนึ่งจุดห้า มิลนะคะ ทุกแผ่นเป็น เอ่อ ต้องสั่งผลิตค่ะ รอ ห้าถึงเจ็ด วัน ขนาดแผ่นก็จะเป็นเมตรยี่สิบสองค่ะ ยาว สองเมตรสี่สิบสี่ นะคะ ลายก็จะมีตามนี้เลยค่ะ หรือว่า เอ่อ ท่านใดสนใจเนี่ย เอ่อ ทักถามทางเพจ แอด สตีลเมทัล หรือว่า แอดไลน์ สตีลเมทัล นะคะ แอดถามรายละเอียด เอ่อ ตัวสินค้าได้เลยค่ะ